ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำคืนวันศุกร์ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนของนางฟ้านะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้ทำไมอากาศถึงได้ร้อนอบอ้าวขนาดนี้สงสัยแบบว่าจะมีพายุใหญ่เข้าหรือเปล่านะ ขอให้คุณผู้ฟังดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้นางฟ้ามี topic ดีๆก่อนนอนให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยทรงอิทธิพลแค่ไหนในหัวใจเขา ทรงอิทธิพลเรื่องใดนะคะ ในชื่อ topic คือคุณทรงอิทธิพลแค่ไหนในชีวิตเขา เรามาดูซิพลังงานไพ่สามใบ สามใบที่หยิบได้นะคะ ก็เป็นพลังงานที่แบบว่าเจิดจรัสมากแม่ ใบแรกนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ใบที่สองนะคะ Strength ค่ะ ใบที่สามนะคะ The Star ค่ะ พลังงานของโอ้โห แบบไปไม่กลับเลย ไปเท่าไหร่ก็แบบไปไม่รอดอะ ต้องกลับมาแบบว่าซบอกคุณอะนะ พลังงานของ The Star นะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มี Strength ออกมา เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเนี่ยลืมไม่ได้เลยอะ ทรงอิทธิพลอยู่ในหัวใจอยากมอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณ หรือบางทีหากแม้นว่าเวลาที่ไม่ได้คุยกับคุณนะ เขาจะรู้สึกแบบว่าโอ้ระส่ำอะ เสือเจ้าป่าสิงโตหัวร้อนคนนี้จะรู้สึกว่าทำไมนะ เมื่อแบบเราต้องห่างกัน เมื่อเราไม่ได้พูดคุยกัน ทำไมไม่ว่าคุณ take action ใดๆในโซเชียล หรือว่า take action แล้วเขารับรู้จากคนรอบข้างเพื่อนฝูงเนี่ย เขาถึงได้รู้สึกมากมายกับคุณขนาดนี้นะคะ Wheel of Fortune หรือว่าใครบางคนอยากจะกลับมาส่องซำเบิ่งมอง ความเป็น The Star ของคุณนะคะ เจิดจรัสเฉิดฉาย คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณอาจจะเป็น The Star เหมือนแสงเดือนแสงดาวที่สุกสกาวอยู่ในชีวิตเขา แล้วเขารู้สึกว่าเขาอะไปไหนจากคุณไม่รอดหรอก ต้องกลับมาตายคาอก ต้องกลับมาซบอกซก ซบอกศิโรราบ ที่คุณคนเดียวนะคะ คนคนนี้นะคะ ราศีสิงห์ พินิจพิเคราะห์กับคุณ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟราศีสิงห์ อาจจะเกิดปีขานได้ เขานั่งพินิจพิเคราะห์ทบทวนว่าที่ผ่านมาเวลาที่เขากับคุณทะเลาะกันหรือว่าต้องเหินห่างหมางเมินแยกจากกันนั้น ทำไมคุณถึงไม่แคร์ไม่ง้อเขาเลย ไม่ทักหาเขาไม่วุ่นวายขายปลาช่อนกับเขาเลย เขาเนี่ยเปิดประตูบ้านเปิดแบบโซเชียลรอให้คุณ take action คุณก็ไม่ติดต่อกลับมาเลย หรือว่าคุณมีใครคุณลืมเขาไปแล้ว คุณแบบว่าแอบ อืม ไปแบบว่ามีความโรแมนติก so sweet กับใครไปแล้วนะ เขาได้แต่นั่งเหงาๆ เป็นเสือหงอยค่ะ ทำตัวเป็นเสือเสื่องซึมกลายเป็นแมวไปแล้วตอนนี้ พลังงานทำตัวแบบหงอยเบื่อเศร้า รอการ take action ติดต่อมาจากคุณ ทำไมคุณถึงไม่สนใจเขาเลย หรือว่าความเป็น The Star เฉิดฉายแบบสวยมีออร่า แบบมีอิสระฟูในตัวเองเนี่ย ใครต่อใครก็ทำให้คุณไม่เหงาแล้วสินะ ก็ใช่สิ เขามันเป็นแค่สิงโตแก่ๆ เสือแก่ๆ ที่คุณเชิดใส่ผลักไสไล่ส่งเขากลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วนี่ ธรรมชาติของเขาตอนเนี้ยมันดูเคว้งคว้าง มันดูหัวโล้น เป็นป่าหัวโล้นไม่ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น เหมือนตอนที่มีคุณเลย เขาจะเป็นเสือเป็นสิงโตเจ้าป่าไปทำไม ถ้าไม่มีคุณให้เขาแบบว่าคอยสวบคอยหยุมนะคะ พลังงานคนคนนี้นะคะ คิดถึงอดีต Wheel of Fortune คนคนนี้คิดถึงอดีตที่เคยมีร่วมกับคุณ คิดถึงโมเมนต์ so sweet ความละมุน การอยู่กับคุณมีความสุขแค่ไหนนะ ถูกตัวเล่นตัวกัน แบบว่านัวเนียคอเคลียร้องเพลงป้อนอาหารกัน คิดถึงโมเมนต์ที่เคยไปไหนมาไหนกับคุณ อยู่กับคุณ ดูซีรีส์ด้วยกัน มุดกันอยู่ในผ้าห่มผืนเดียว หัวเราะคิกคักคิกคัก นึกถึงวันเวลาที่คุณแบบว่าเดินไปเดินมานะคะ เขารู้สึกทุกสิ่งอย่างอะ ตอนนี้คุณกลายเป็น The Star ที่เจิดจรัสเฉิดฉาย เปล่งแสง สาดออร่าใส่คนนั้นคนนี้จะเลือกใครก็ได้ก็ใช่สิ คุณมันสวยเลือกได้ จะเหมือนเขาได้ยังไง สิงโตแก่เฝ้าบ้านนะคะ <laughs> พลังงานของคนคนนี้รู้สึกแบบว่าเจียมเนื้อเจียมตัว รู้สึกแบบว่า ฮ่า ทำไมกาลเวลามันถึงได้พรากความน่ารัก ความแบบว่าเสน่หาออกจากคุณไม่ได้เลย เขาอะก็เจียมเนื้อเจียมตัวอยู่เมาะๆแมะๆของเขาแล้วนะ อยู่ในที่ของเขาแต่ก็ยังเห็นแสงออร่า ความน่ารัก ความนุ่มนวล ความเซ็กซี่ของคุณเนี่ย เจิดจรัสเปล่งมาให้เขารับรู้ได้ถึงแบบว่า safe zone ของเขานะคะ รู้ไหมว่าอิทธิพลที่มันเกิดขึ้นในหัวใจเขาตอนนี้เขาอยากจะแบบว่าให้คุณหมอเนี่ย คุณหมอครับเนี่ยตอนนี้แบบไม่สบายใจเลยมีความต้องการทางแพทย์สูงช่วยกรีดเอาหัวใจผมออกที เพราะผมลืมเธอเดอะสตาร์คนนั้นไม่ได้ คุณนะคะลืมเขาหรือเขาลืมคุณไม่เคยได้เลย มีพลังงานของราศีกุมราศีสิงห์นะคะ แล้วก็มี Wheel of Fortune นะคะ ดินพฤษภกันมังกรออกมา พลังงานของวันศุกร์วันเสาร์พฤหัสจันทร์พุธนะคะ เขาอยากบอกว่าเธอคนเดียวอ่ะที่ทำให้เราแบบว่ารู้สึกหัวร้อน เธอคนเดียวที่ทำให้เรารู้สึกกระสับกระส่าย อยากจะเอาตัวเข้าไปในร้านเพชรดีกรี อยากเอาตัวเข้าไปในร้านเพชรช็อปตัดขนออกให้หมดหนักเหลือเกิน เขาหนักหัวใจมากตอนนี้ในวันที่ไม่มีคุณอยู่ใกล้ๆนะคะ แต่เขานะคะ ผู้หญิงผู้ชายราศีสิงห์คนนี้ก็เฝ้าภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอุ๊ย ช่วยแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาทางให้คุณกลับมาในชีวิตเขาหน่อยเถอะ ดลใจให้คุณติดต่อมา take action มาเจอเขาให้เขาได้เห็นหน้าตาคุณใกล้ๆ ได้กอดคุณได้มีโมเมนต์ so sweet โรแมนติกกับคุณใกล้ๆได้ไหม นี่คือ คุณมีอิทธิพลในหัวใจเขามากนะคะ Wheel of Fortune คุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์แบบถึงขั้นแบบว่าลึกซึ้งแนบชิดสนิทกาย แบบว่าเธอจับฉัน ฉัน ฉันจับเธอเรากอดกัน พลังงานคือมันความสเตนน่ะ มันเป็นคนที่แบบเด็ดเดี่ยว แล้วก็แบบยอมใครที่ไหนอ่ะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยยอมใครเลยนะ อีโก้อัตตาตัวตนของเขาเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นแบบถ้าใครมาเยอะกับเขาเขาจะแบบไม่สนใจ แต่คุณเนี่ย คุณเนี่ยความเป็นเดอะสตาร์ของคุณเนี่ย คุณอาจจะเป็นเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีแพลตฟอร์ม มี เอฟ ซี มากมาย มีคนรู้จักเยอะ แล้วก็มีคนชอบคนจีบเยอะ สนใจเยอะ เขาเลยรู้สึกแบบ ฮ่า หงุดหงิดหนหวยหวง อยู่ๆก็หวงขึ้นมาซะงั้นน่ะ อยู่ๆอยากจะไปกระโจนสวบหยุม งับคนรอบข้างคุณที่มาแบบวุ่นวายขายปลาช่อนกับคุณนะคะ เขาอาจจะผ่านเข้ามาเห็นโซเชียลคุณที่แบบว่าฮอตแตกฮอตทะลุแดดมาก ตอนนี้เขาเลยรู้สึกว่า โอ้โห นี่แฟนเก่าฉัน คนรักของฉันทำไมถึงได้ปั๊วปังขนาดนี้นะคะ คนคนนี้อยากจะทำตัวแย่ๆ อยากจะทำตัวงี่เง่างอแง อาจจะแบบไปแบบว่าห่วงก้างในพื้นที่ของคุณ แต่พอคิดแล้วแบบ ไม่ดีกว่า แค่นี้คุณก็เหม็นหน้าเขาไล่เขากลับคืนสู่ธรรมชาติมากพอแล้ว ถ้าหากว่าไปทำเช่นนั้น คุณคงแบบว่าบล็อกเขาไม่ให้เขาส่องโซเชียลคุณได้นะคะ นี่คือพลังงานคือคุณเนี่ยทรงอิทธิพลแค่ไหนในหัวใจเขามากมายก่ายกองจนเขาไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าเอื้อนเอ่ยเป็น เรียบเรียงร้อยเรียงเป็นคำพูดให้คุณรู้ได้คุณเนี่ยทำให้เขาคิดถึงมากๆ ทำให้เขาหวง ห่วงแคร์ แล้วก็ทำให้เขาสับสนว่าทำไมอ่ะหายไปจากชีวิตกันตั้งเนิ่นนานแล้ว ทำไมอ่ะยังฝันถึงคุณอยู่เลย เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อยู่เลย เหมือนจริงมากๆเลย เราคุยกันพูดกันกระหนุงกระหนิงมองหน้ากันใกล้ชิด ทุกสิ่งอย่างมันเหมือนจริงมาก บางครั้งนะคะ คนคนนี้ก็มานั่งแบบว่านั่งสมาธิสวดมนต์ เป็นเสือแบบว่าเสือสายบุญน่ะ เสือนั่งสมาธิอะนึกออกไหมอะ แบบ นั่งแบบเราก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมนะ เขาก็ยืนหนึ่งในตองอู เขาก็เป็นเบอร์หนึ่งของในสังคมผู้คนรอบข้าง ก็มีคนชอบๆมากมาย สาวๆหนุ่มๆก็มากระรอกกระติดเขา แต่ทำไมอ่ะ อีกเสี้ยวหนึ่งของจิตวิญญาณ เสี้ยวหนึ่งของหัวใจเขา ถึงยังคง คิดถึง ยังคงกังวล ยังคงเฝ้ารอ จิตวิญญาณของใครบางคนนะคะ ยังคงเฝ้ารอการกลับมาของคุณ อยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยมีอิทธิพลในหัวใจเขามากๆ เขาอยากให้คุณรู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน มันทรมานหัวใจแค่ไหนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณเลย แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เขาได้อยู่ในหัวใจคุณหรือเปล่า โอ้ยคิดแล้วก็แบบว่านะ ขนตั้งชูชัน ขนเสือนะคะ <laughs> ประมาณว่า แบบ ขนพองที่ตรงแบบว่าหนอกของเขาอะไรเขาอาจจะเป็นคนที่อวบอ้วนนิดนึง เป็นคนหุ่นหมีนะ ผู้หญิงผู้ชายที่คุณคบอยู่อาจจะเป็นคนหุ่นหมี มีกล้ามเนื้อแล้วก็กอดนุ่มนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ขนที่หนอกเขาตั้งเหงื่อแตกพลั่กเพราะว่าเครียดอะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีอิทธิพลในหัวใจเขามากๆ เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่ามาเจอกันอีกสักครั้งได้ไหม ขอโอกาสเจออีกสักครั้งได้ไหมได้ กินข้าวกับเธอ ได้ป้อนขนมเธอ ได้ทำให้เธอรู้สึกแบบใจฟู ถ้าหากว่าเธอแบบให้โอกาสเรา เราก็จะกลับมาเป็นแฟนกัน คบกัน คุยกันได้ไหม แต่แค่คิดก็เจ็บปวดหัวใจสลาย เพราะว่าความเป็นเดอะสตาร์ที่มันเฉิดฉายของคุณเปล่งประกายเจิดจรัสอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณคงไม่ชายตามองเสือแก่ๆ เสือสวของแบบเขาแล้วแหละ คุณคงไปหาหนุ่มๆอ้อๆมาเตาะเตาะเตาะแล้วแหละ <laughs> พลังงานคนคนนี้ โอ้โห น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา รู้สึกว่ารู้สึกตัวเล็กตัวน้อยเวลาที่อยู่กับคุณเทียบกับคุณนะคะ คุณกับเขาตอนคบกันคุณอาจจะไม่ได้แบบว่าเจิดจรัสมีออร่าขนาดนี้ พอเลิกกับเขาหายไปจากชีวิตกัน เขาก็แบบทำงานงกงกตัวเป็นเกลียวหัวเป็นเสืออะไรเงี้ย เขาก็แบบว่าเออกลับบ้านกินข้าวอาบน้ำมี passion ไปทำงานดูซีรีส์ แต่มาส่องคุณอีกที โอ้ my god ทำไมคุณได้บอกว่าสวยขึ้นระทวยขึ้นเร้าใจขึ้นหล่อขึ้นอะไรขึ้นขนาดนั้น แสงออร่าที่ความเป็นเดอะสตาร์ของคุณมันเปล่งออกมาทะลุแพลตฟอร์มโซเชียลของคุณเลยทีเดียวเชียว เขาเลยรู้สึกโอ๊ยกินข้าวไม่ลงเลยอะ จับมือเอามือจับพุงตัวเองแล้วแบบอุ๊ยทำไมเราถึงได้ปล่อยตัวให้อ้วนเพละขนาดนี้เนี่ย ก็สมควรแล้วล่ะที่คุณทิ้งเขาไม่เลือกเขานะคะ แต่มันมี Wheel of Fortune ออกมา คนคนนี้ก็แอบคิดแอบเข้าข้างตัวเองว่า เอ๊ะ การที่มี Wheel of Fortune ออกมาเนี่ย หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากจะให้เรากลับมาเป็นเสือหล่อ เสือละมุน แบบไปดูแลตัวเอง ฟิตปึงปัง เพื่อที่จะแบบว่าแบบส่งคุณมาในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่ง คล้ายๆว่าอีกไม่นานเนี้ย ใครบางคน ไม่อาจจะเป็นคุณหรือเขาอาจจะได้กลับมาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ สี่ แปด สิบสอง หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สิบ นะคะ นี่คือเลขของคุณ คุณกับเขาอาจจะมีตัว ดับเบิลยู บี เจ เอ คิว นะคะ ที เอ็น นะคะ เอส อาร์ เอ็ม นะคะ แซด ไอ แอล ในชื่อนามสกุลนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีเสือ ปีเสือ ปีงู ปีหนู ปีไก่ ปีลิง ปีหมานะคะ ปีวัว ปีแพะได้ คุณกับเขาอาจจะแบบว่าต่างคนก็ต่างฝันถึงกัน ต่างคนก็ต่างคิดถึงกัน แต่ไม่กล้าใครทักก่อนแพ้ ใครแบบว่าอยู่ได้นานคนนั้นชนะ ตอนนี้เขายอมแพ้แล้วเขาไม่ไหวแล้วอ่ะ อาจจะมีชาวราศีสิงห์นะคะ ติดต่อกลับมาคุณภายใน แปด วันนี้ แปด ชั่วโมงนี้ หรือ แปด สัปดาห์นี้ อุ้ยนานไป น่าจะ แปด วันนี้นั่นแหละ อยากจะถามคุณว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม คุณยังต้องการที่จะแบบว่ามีใครคอยเอาอกเอาใจปฏิบัติพัดวี support offer คุณอยู่ไหม ถึงคุณจะเป็นเดอะสตาร์ มีแสงแพรวๆ สุขสกราวบนฟากฟ้า มีใครก็อยากจะได้คุณสอยคุณมาเป็นดาวประดับใจนะ แต่เขาก็ไม่เคยลืมคุณเลยนะ ถ้าหากว่าเขาได้โอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่ง เขาจะปกป้องเดอะสตาร์ของเขาไว้แบบไม่ให้หายไปไหนเลยนะคะ เขายังคงรักคุณเพราะคุณมีอิทธิพลในหัวใจเขา คุณยังคงสิงอยู่ใน cerebrum สิงอยู่สิงอยู่ในหัวสมอง เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้เลย สามวันดี สี่วันฝันถึงคุณ โอ้ เมื่อคืนก็เพิ่งฝันถึงคุณสดๆร้อนๆเลยเหมือนจริงมากเลยอะ ทำไมมันถึงได้เหมือนจริงขนาดนั้น เขาตื่นขึ้นมาเขาก็งงๆ หันไปมองด้านข้าง ตรงที่นอน อ้าว ไม่มีคุณอยู่เนี่ย อ้ายเหงื่อแตก เสียใจ เศร้าใจ บางครั้งตื่นมาเขาไปยืนมองกระจกนะคะ เมื่อก่อนเขาอาจจะแบบเคยมีโมเมนต์อยู่ในห้องน้ำแปรงฟันเข้าห้องน้ำกับคุณคุยกันสนุกสนาน ยืนมองส่องกระจกไม่มีคุณไม่มีภาพเงาสะท้อนของคุณอยู่ด้านหลัง น้ำตาของเสือสิงโตตัวนี้ก็ไหลออกมา คิดถึงคุณน่ะ จะบอกใครได้อะว่าคิดถึงคุณได้ขนาดนี้เสียฟอร์มสิ อุตส่าห์เก๊กมาตั้งนานนะคะ นี่คือคุณรู้ไหม คุณมีอิทธิพลแค่ไหนในหัวใจของสิงโตเจ้าป่านะคะ คุณมีมากมายนะคะ เขาอยากย้อนเวลาอยากย้อน time machine อยากจะดึงคุณเข้าไปในกระเป๋าโดเรมอนแล้วย้อนเวลาไปนึกถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีโมเมนต์อยู่ร่วมกัน คุณอาจจะคบกับเขามาหลายปีจนต้องเลิกลาหย่าร้างหรือว่าเงียบนิ่งใส่กัน แต่ตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วหัวใจมันเรียกร้องมันร่ำร้อง เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะตื่นจากฝันแล้วก็ไม่มีคุณอยู่ข้างๆ เขาอยากตื่นมาแล้วเจอคุณ ไม่ว่าคุณจะนอนจุ้มปุ๊กนอนกลนอะไรน้ำลายไหลเขาก็ชอบหมดอะขอแค่เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆเขานะคะโหยหาเสน่หามีอิทธิพลมากเหลือเกินกับคนคนนี้นะคะ ราศีกุม ราศีสิงห์ดินพฤษภกันมังกรนะคะ อยากบอกคุณว่าเธอช่างเลอค่าเลิศเลอทรงอิทธิพลในหัวใจเรามาก และเราจะ take action ติดต่อหาเธอแน่นอน เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเป็นใจเปิดทางให้เราแล้ว เราจะไม่อายแล้ว เราจะไม่แบบมีอีโก้ไม่มีอะไรแล้ว เราจะยอมลดอัตราตัวตนเพื่อที่จะได้สอยเดอะสตาร์อย่างเธอมาประดับใจประดับกายประดับบารมีของเรานะคะ นี่คือค่ำคืนวันนี้มีใครบางคนบอกเลยว่าคุณเนี่ยทรงอิทธิพลในหัวใจในจิตวิญญาณของเขามากๆ โอเค happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายนะคะ